แม่มันนี่
มันสงสัยอยู่ เอ้า ก็ตีมันบดีมาเอ้า เอ้าหามงตก
หุ่นเห็นบ่หุ่นเห็นบ่หุ่นน้ำเป็นไตเนี่ยมันที่หาหมองพึ่งเห็นบ่
อ่าลาก เอ้า ลักกระดูกเขาอีกแล้ว เอามาขึ้นเขาไหมอะ
แล้วเบิ่งตีนมาด้วยเปียกมอดยอดเห็นบ่ยุบหมด
เอามาขึ้นเขา อีสวยกระดูกตก
เขาให้ตกเนาะได้โตนได้ดิ
นั่นเขาคางร้านอีกแล้ว
มันวุ่น
เอามาขึ้นเขา
มันเศร้าก็คือกันนี่เรียกว่าท่านพระเดน
เอามาคืนพี่สวยเลยเอามาคืนพี่สวย เอามาคืนแม่สวย เออ คืนแม่สวยนะ คืนแม่สวยนะ เอามาคืนแม่สวย สวยมากกระดูกคืนมาลูกมา มากระดูกคืน เอามากระดูกคืนเร็ว เอ้าอีนี่คือเร็วแท้อีขี้ลักเอาขึ้นมาเอามาแม่กระดูกแม่แม่เอามาอืมไม่อยากได้ดูกนี้ อยากได้ดูกนั้น
ลองมือหน่อย
ยายเจ้าก็ปล่อยหลานเจ้ามาลักกระดูกใครวะยาย
มึงโดนมึงมึงตีนมาโดน
เอาดูกขึ้นมา
กับมั่งสองเทียแล้วนี่
เอาดูกแม่ขึ้นมา แม่ขอขึ้นจ้าอืมบ่ได้วะแบ่งโอ้นี่แหละอืมไม่อยากเฮ็ดไว้เด้อเจอดรามาว่าแย่งเด็กน้อยอีก
เดี๋ยวมือ
มันมีอีกบ่ว่าดูกแล้วมื้อนี่เฮ็ดจังไดว่าอยากได้ดูกนั่นคืนซองหาเบิ่งกันหน้าว่าอืมเบิดแล้วบอกว่าอยากได้กินนั่นเว้ยแบ่งกันกินเสยไปซุนี่นั่นเลยจะบ่มีของกูเลยบ่ไดในคนละดูกบ่นี่เฮ็ดจังไดวะโอ้ฟ้องยายกันหน้าวะ
ได้ข้างนอก
อืม
ก็สวยเป็นใจดีมันไม่หวง
อืมกินแล้ว กินไม่ต้องไปสนใจเขาไม่กล้าทำอะไรเราหรอก เรายังเด็กอืมกินเอาดูกแม่ขึ้นมาลูกเอาดูกแม่ขึ้นมาเอาดูกแม่ขึ้นมาเอาดูกแม่ขึ้นมาอืมอืมเดี๋ยวด่ามาเด้อค่ะเด้อหนูอยากได้ดูกหนูขึ้นอีหลีอืมเอาขึ้นมามันตามันเปื่อยกันดอกสันกินน้ำอยู่ข้างคานิวานี่แหละวะอืมกินอะไรกินเรา กินกิน มาทำอะไรหนูนะอืมปล่อยทิ้งลงโซฟาเองอะจะเจ็ดหนูจิอืมกินอ้างกูปะนี่ละ
มันจะนอกเย็นเย็น
อืมเอากูเขินกินน้ำแทนละกันมันไม่ดูกินเนาะกินน้ำกินแล้วมันจุกตายเลยล่ะ เหลือใจชีวิต เออ สิบ่ขึ้นได้ขึ้นอีหลีบ่วะ
อะไรสวยไม่ใช่ขนมหนูเลยลูก
ยาย มันแย่งดูกหนูแม่น
เหรอโอ้เดี๋ยวยายให้ใหม่ลูก
เอาขึ้นแน่ๆเศร้าหักสูแล้ว
ยายให้ใหม่เนาะ โอ
นั่น้ แย่งกูว่าพ่อญาติกันเองเลยบัดนี้อืม
ใครมันแย่งข้าวสวยวะ
โอ้ยกูคือเหลือใจคักแท้ว่ะขี้ใส่ใจกูคัก
แย่งเขาแย่งหนูเลยลูกอะข้าวสวย
แม่นยายมีไหมบ่?